เฮ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา
พี่ก๊อต หลบหลบพี่ก๊อตหลบก่อนพี่ก๊อตหลบก่อน
ไม่ไหว
พี่ก๊อตนะ พี่ก๊อตมาวะ
เฮ้ยหลบไอ้มันรู้นะมันรู้
มันคงไม่บึ้มบ้านเราหรอกใช่ไหม พี่ก๊อต
เออรู้ปะวะ
เราต้องอยู่นิ่งๆ โอ้ย
เนี่ยเราโดนช็อต ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
Two thousand years later.
เราแย่แน่
เราเนี่ยแย่แล้วตอนเนี้ยเราไม่กระทอน
เหี้ยเขายังแบบ
เฮ้ยมีแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มิตี้มาแล้วมิตี้มาแล้ว
ใช่เหรอ
ระวังนะเตรียมตัวเลย
Let's go let's go let's go หน้าเราเลยหน้าพี่เลยมันเฮ้ยมันโอ้โหมันรู้ไม่เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว โอ
โอ้โห
้